อนาคตเนี่ยมันจะเติบโตไปได้ขนาดไหน ธุรกิจของคุณเป็นแค่ทำแล้วมันหมดไปหมดยุคหมดตามกระแสไปก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับคนที่เขาถนัดหรือเขามีจุดแข็งในด้านนั้นอยู่นะครับ อาจจะเข้าถึงแหล่งของสินค้าหรือบริการตรงนั้นได้นะครับ เพื่อที่จะเอามาตอบกระแสที่เป็นกระแสอยู่นะครับ แต่อย่าลืมว่ากระแสมันมาแล้วมันก็หมดไป ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะทำได้อย่างรวดเร็วตามกระแสได้นะครับ แล้วก็ใช้กระแสนั้นให้เป็นโอกาสนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วเนี่ยว่าสินค้าและบริการของคุณเนี่ยมันจะต้องทำในระยะยาว คุณจะต้องดูว่าโอกาสในการเติบโตของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่จะต้องใช้ในการพิจารณาว่า คุณน่าลงทุนทำหรือเปล่านะครับ ลงทุนลงแรงทำเนี่ยมันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะครับ แล้วก็ เสียพลังงานของคุณ เพราะฉะนั้นดูให้ดีโอกาสเติบโตเป็นยังไงบ้าง การที่คุณจะดูว่าโอกาสเติบโตของคุณเป็นยังไงบ้างเนี่ย สิ่งดูว่าอะไรที่จะมาช่วยคุณนะครับ อะไรที่มันจะเป็น leverage ก็คืออะไรที่จะมาช่วยให้คุณสามารถที่จะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดบ้างนะครับ อะไรที่มันจำเป็นสำหรับธุรกิจของคุณนะครับ นอกจากเรื่องเงินลงทุนแล้วเนี่ยก็ยังมีอย่างอื่น เช่นที่ผมบอกไปนะครับ เป็น industrial expert นะคือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญในธุรกิจของคุณ นอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีการ marketing การประชาสัมพันธ์ต่างๆ การทำการตลาดต่างๆเนี่ย เพื่อที่จะทำให้แบรนด์ของคุณเป็นที่รับรู้เป็นที่จดจำนะครับ แล้วก็ทำให้ติดตลาดได้เร็วที่สุดนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องพิจารณานะครับว่าอะไรบ้างที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยสามารถที่จะ ก้าวกระโดดไปได้นะครับ เพราะว่าการที่เราค่อยๆเติบโตเนี่ยอาจจะบริษัทอื่นอาจจะมาใช้ leverage แล้วก็ทำให้เขาเติบโตก้าวกระโดดแซงเราไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราคุณต้องมองนะครับว่าเราจะสามารถที่จะใช้ leverage อะไรได้บ้าง อะไรจำเป็นได้บ้าง อะไรที่จะทำให้เราก้าวกระโดดได้บ้าง หรือว่า โอกาสทางธุรกิจถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถที่จะเติบโตได้อย่างเป็นทวีคูณนะครับ มันก็อาจจะไม่น่าสนใจ ถ้าดูแล้วยังต้องใช้แรงงานคนเยอะๆอยู่อย่างเช่นนะครับ เป็นธุรกิจสามารถจะโตได้ แต่ไม่สามารถที่จะโตแบบก้าวกระโดดได้ ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการที่เราจะผ่อนแรงเรา ในการที่เราจะเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ย สมมุติถ้าเราขายได้ 100 ชิ้นต่อเดือน แต่ถ้าเราอยากจะขยายเป็น 100,000 ชิ้นต่อเดือนเนี่ย แล้วเราจะต้องใช้คนเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่าตัวเนี่ยมันอาจ จะลำบากนะครับ ถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีไม่สามารถที่จะมา ช่วยเหลือตรงนี้ได้ในการทำอย่างเช่นงานฝีมือต่างๆ อย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นการพิจารณาว่า มันน่าลงทุนหรือไม่น่าลงทุนนะครับ ถ้ายังเป็น labor intensive อยู่เนี่ยก็อาจจะลำบากนะครับ คนที่ต้องใช้งานที่ต้องใช้ฝีมืออะไรต่างๆเนี่ย ซึ่ง ตัวของผมเองที่ทำโรงงานอยู่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ใช้ความทักษะฝีมือในการทำงาน ซึ่งมันค่อนข้างที่จะจำกัดการเติบโตด้วยเหมือนกัน จำกัดการเติบโตเพราะว่ามันต้องใช้ทักษะของคนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะขยายเนี่ย มันก็มีวิธีทำได้ก็คือว่าอาจจะต้องหา partner อะไรต่างๆ ซึ่งมันก็จะ ลำบากกว่าหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณทำการตลาด คุณทำสินค้าหรือบริการเป็นแอปพลิเคชันอย่างเงี้ย การที่คุณจะก้าวกระโดดนะครับ การที่คุณจะ ขยาย การขายของคุณเนี่ย มันเป็นไปได้ง่ายกว่า คุณทำแอปขึ้นมาแอปหนึ่งเนี่ย คุณสามารถจะขายให้คนได้เป็น10ล้าน100ล้านคน คนที่จะมาใช้แอปคุณเงี้ยครับ เทียบกับการที่คุณจะต้องทำสิ่งของเข้ามาเนี่ย ทำสิ่งของขึ้นมาเพื่อที่จะขาย นะครับ โดยเฉพาะเป็นสิ่งของที่มันต้องใช้ทักษะพิเศษ คือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะฮะ ไอ้สิ่งของที่คุณจะต้องทำขึ้นมา แล้วก็ต้องใช้ทักษะของคนในการทำขึ้นมาเนี่ย ข้อดีคือ คู่แข่งของคุณจะน้อยนะครับ ถ้าสินค้าและบริการของคุณเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องที่หลายๆคนจะต้องการนะครับ ในเฉพาะกลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ย มันจะทำให้ คือคู่แข่งคุณน้อย ลูกค้าเองจะต้องมาของง้อซื้อนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกมันจะมีข้อดีข้อเสียและข้อจำกัดนะครับ อันนี้คุณจะต้องไปเลือกดูตามที่ผมได้บอกมาตั้งแต่ข้อแรกนะครับว่า สินค้าและบริการของคุณที่คุณคิดไว้เนี่ย มันอยู่ในกลุ่มนี้ไหมหรือว่ามันอยู่ในกลุ่มที่สามารถที่จะพัฒนาเติบโตไปได้ ข้อสุดท้ายนะที่ผมจะพูดก็คือว่าหลังจากที่คุณดูทั้งหมดเหล่านี้แล้วเนี่ยคุณจะต้องมาดูว่าจุดอ่อนจุดแข็งนะครับ ถ้าเป็นพูดในเรื่องของแผนธุรกิจก็คือ Five Force Model หรือว่าเป็น SWOT Analysis อะไรพวกนี้นะครับ ดูคร่าวๆนะครับยังไม่ต้องเอายึดเป็นนั่นมาก เพราะว่าแผนธุรกิจเนี่ยมันยากที่จะทำให้มัน perfect ให้มันใช้งานได้จริงนะครับ เพราะว่าไอเดียต่างๆมันก็เปลี่ยนไป แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นหลักให้เราจับได้นะครับ ว่าเราเอามาใช้ในการที่จะพิจารณาว่าจุดแข็งจุดอ่อนนะครับ แล้วก็โอกาสแล้วก็ความเสี่ยงต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับของไอเดียธุรกิจของเรา อย่าลืมนะครับว่าคุณมีไอเดียก็ดี แต่ว่าการเริ่มทำนะครับ การเริ่มต้นทำมันตั้งแต่ณเดี๋ยวนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีแต่เฉพาะไอเดียแล้วคุณไม่ได้เริ่มทำมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณมีไอเดียแล้วเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ข้อแรกนะครับ รีบทำได้เลยมันไม่ได้เสียเวลาอะไรมากนะครับ อย่างน้อยคือ ไอเดียของคุณในวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นธุรกิจนะครับ เพราะว่าธุรกิจที่มันเติบโตที่มัน ยิ่งใหญ่เนี่ยมันก็เกิดจากไอเดียเล็กๆพวกนี้แหละครับ ก็ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็อย่าทิ้งไอเดียอย่าทิ้งความฝันของคุณนะครับ มีความฝันคุณจะต้องทำความฝันให้เป็นจริงได้โดยการเริ่มต้นตั้งแต่ณขนาดนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ